รายงานผลการจัดการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ภายใต้การบริหารงานของนายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แบ่งการบริหารงานแบ่งเป็น สี่ กลุ่มงานหลัก นำโดยคณะรองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ โดยนางสาวรุ้งการเอมบัว กลุ่มบริหารทั่วไป โดยนายเกรียงศักดิ์ฤทธิ์คง กลุ่มบริหารงบประมาณ โดยนางสาวรจเลขเกตสำโรง และกลุ่มบริหารงานบุคคล โดยนายจาตุพัฒน์ยอดประเสริฐ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้ดำเนินภารกิจพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการอบรมปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรมอย่างเข้มข้น มุ่งหวังให้นักเรียนมีความพร้อม ทางด้านความรู้คู่คุณธรรม กลุ่มบริหารวิชาการ นายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้นางสาวรุ้งการเอ็มบัว รองผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานกลุ่มบริหารวิชาการ ซึ่งได้ร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก ดำเนินโครงการสำคัญต่างๆ ดังนี้ ภารกิจหลัก โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างรายวิชา และระเบียบการวัดผลการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลาง นอกจากนี้ยังมีการจัดทำตารางเรียน ตารางสอน และดำเนินการรับสมัครสอบคัดเลือก และมอบตัวนักเรียน ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การส่งเสริมและพัฒนา มีการจัดการนิเทศการเรียนการสอนครบทั้ง แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมแนะแนว เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูและนักเรียน รวมถึงจัดกิจกรรม ด้วยรักและห่วงใยจากใจผู้บริหาร โดยคณะผู้บริหารได้พบนักเรียนทุกเดือน เพื่อให้กำลังใจและชี้แนะแนวทางการศึกษาและความประพฤติ ความสำเร็จด้านวิชาการ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันสำคัญ คือการสอบแข่งขันอัจฉริยภาพ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวินทราชูทิศ ห้า ภูมิภาค อีกทั้งยังได้จัดประชุมนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่าน เพื่อติดตามแก้ไขผลการเรียนอย่างใกล้ชิด นอกจากภารกิจในโรงเรียนแล้ว กลุ่มบริหารวิชาการยังได้ร่วมงานกับหน่วยงานภายนอก โดยเป็นสนามสอบครูผู้ช่วย สังกัดสปท การสอบของสทศ และการสอบของผู้เรียนจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร ผลงานเด่นตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันซูโดกุ และ เอ แมท ในงาน มหกรรมทางวิชาการ เซ็นทรัลนครสวรรค์บอร์ดเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศ จากโดยสมาคมผู้ฝึกสอนนักต่อคำศัพท์ และยังได้จัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ Math and Science Camp สำหรับนักเรียนม สี่ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และสร้างสรรค์ชิ้นงาน นอกจากนี้ยังนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับชาติและนานาชาติ ครั้งที่ สิบ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์ภาษาต่างประเทศ ซึ่งมีการแข่งขันทักษะภาษาจีนและภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น และยังได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน Crosswords ในงาน มหกรรม ทางวิชาการ Central นครสวรรค์ Board Games สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ จัดโดยสมาคมผู้ฝึกสอนนักต่อคำศัพท์ รวมถึงการแข่งขันสะกดคำภาษาอังกฤษ Spelling Bee ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม English We Like เพื่อให้ความรู้การเตรียมตัวสอบ A-Level and ที แกต สำหรับนักเรียนม หก และนำนักเรียนแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน เข้าร่วมการประกวดสุนทรพจน์ และความรู้ภาษาจีน สะพานภาษาจีนครั้งที่ สิบแปด สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต และจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพวิชาการทางประวัติศาสตร์และสังคมศึกษา อาทิ มหกรรม แบ่งปันความรู้สู่โลกการศึกษาครั้งที่ สิบแปด โดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงงานนิทรรศการประวัติศาสตร์ เพื่อปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดี ทั้งยังนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพี ได้รับรางวัลอันดับที่ สี่ จาก สามสิบ ทีม ณ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวสรันพรโนรี นักเรียนชั้นม ห้า ได้เข้าร่วมการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ เทิดพระเกียรติ ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคล ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชมเชยพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาท นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรม ประภัสรานาฏกรรม ละครปฏิรูปการศึกษา จากคณะละครคนทำคนดู เพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาไทย และปลูกฝังคุณธรรมผ่านวรรณคดี และได้จัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ พร้อมจัดค่ายส่งเสริมรักการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระวิทยาศาสตร์ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ระดับมปลาย ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร ส่วนสาระเทคโนโลยีได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการค่ายผลิตภาพยนตร์สั้น Cinebridge ครั้งที่ สอง จัดโดยคณะสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ นายสารันพงษ์คำอ้าย และนายวรเวชแยบกสิกิจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาท ในการประกวดสร้างสื่อดิจิทัลล้ำสมัย Projection Mapping จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมช่อราชพฤกษ์ครั้งที่ ห้า เพื่อทดสอบศักยภาพนักเรียนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในรูปแบบออนไลน์ ด้าน e-sport สาระเทคโนโลยีประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น โดยได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา อาร์ โอ วี e-sport และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศในงานมหกรรมวันวิทยาศาสตร์ วิทย์ยุคใหม่ เอ ไอ เปลี่ยนโลก จัดโดยอบจนครสวรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ในการแข่งขัน Advice อาร์ โอ วี Tournament สองพันยี่สิบห้า รางวัลชนะเลิศมต้น และรองชนะเลิศอันดับ สอง มปลาย ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ในการแข่งขันกีฬา e-sport ชิงชนะเลิศจังหวัดนครสวรรค์ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จัดโดยสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดการอบรม ความฉลาดทางดิจิทัล ดี คิว Digital Intelligence และนางสาวพิชชาวีบัวคลี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ฉันอยากไปประเทศจริงครั้งที่ สาม ได้รับประกาศนียบัตร พร้อมโทรศัพท์มือถือ และของรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนณกรุงเทพ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คณะครูและนักเรียนได้ร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และเข้ารับมอบโล่เชิดชูเกียรติโรงเรียน ที่มีผลงานดีเด่น ภายใต้โครงการพัฒนาศูนย์ยกระดับคุณภาพชุมชน และการศึกษา อี ซี ไอ Center และทีมหุ่นยนต์นวมินทร์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันรายการ ซี พี Meiji Robotics Championship สองพันยี่สิบห้า เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้จัดกิจกรรมสัญจรสอนศิลป์ ภาพพจน์ เพลง ครั้งที่ สอง ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อพัฒนาทักษะทางสังคมและอารมณ์ และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแสดง การขับร้องประสานเสียงและวาดภาพ ในงานเลี้ยงแสดงความยินดี แก่ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง วงโยธวาทิต ได้ร่วมแสดงในพิธีเปิด และกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน โครงการประกวดดนตรี นาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ประสบความสำเร็จด้านกีฬาอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดการแข่งขันกีฬาภายใน ราชพฤกษ์เกม หกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดี ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และความสามัคคี ทั้งยังเป็นเครื่องมือในการต้านภัยยาเสพติด ฟุตบอล เจ็ด คน เยาวชนไม่พึ่งพายาเสพติด หนองบัวต้านยาเสพติดคัพ สองพันยี่สิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ บาสเกตบอล สามต่อสาม แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพั พันยี่สิบห้า รอบชิงแชมป์ภาค ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง วอลเลย์บอล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ยุวชน สิบหก ปี เอสโคลา Domestic Power และรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง เยาวชน พี อี เอ Domestic Power ได้เป็นตัวแทนทีมชายภาคเหนือ เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน สบมทคัพ ครั้งที่ หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนจังหวัดและภาคเหนือ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ งานแนะแนว ได้จัดกิจกรรม ค้นหาตัวตน พบจุดแข็ง สู่การวางเป้าหมายสำหรับนักเรียนม สี่ เพื่อช่วยให้นักเรียนค้นพบความสามารถ และกำหนดเป้าหมายชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น พิธีเปิดกิจกรรมฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานของประเทศ และแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์การเรียนรู้กกพ และพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาพระรามเก้า เข้าร่วมพิธีลงนามความร่วมมือวิชาการ เอ็ม โอ ยู โครงการสถาบันพระบรมราชชนกสัญจร และต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียน Mount Hutt College ประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อร่วมส่งนักเรียนแลกเปลี่ยนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนใช้แพลตฟอร์มเรียนหลักสูตรต้านทุจริต และร่วมกับสำนักงานปปช ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ในการดำเนินกิจกรรม กำกับติดตามการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พร้อมเข้าร่วม มหกรรมวิชาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การศึกษา สู่การปฏิบัติระดับภาค ภายใต้หัวข้อ เสริมพลังการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยปัญญาประดิษฐ์ กิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหาร และชมรม To be Number One มีความโดดเด่น เช่น เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติไทย เพื่อแสดงพลังความรักชาติและความสามัคคี ณ สี่แยกสะพานเดชาติวงศ์ บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา และเข้าร่วมการอบรม และพัฒนาศักยภาพเยาวชนต้นแบบเก่งและดี เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การประกวดระดับภาค รางวัลนักเรียนและบุคลากรดีเด่น ในส่วนของนักเรียน เด็กชายณพิษสิงหัตถะ นักเรียนชั้นม สาม ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย อาทิ โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ เพชรพระนคร ดุริยางคศิลป์ โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ ศิลปินถิ่นสวรรค์ และรางวัลเยาวชนคนดีศรีนวมินทร์ อีกทั้งยังได้รับการประเมินเป็นนักเรียนผู้เข้ารับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับจังหวัดนครสวรรค์ เด็กชายณพิษสิงหัตถะ และนางสาวอชิรยาลประมาณ ยังได้รับรางวัลเยาวชนคนดีศรีสังคม จากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ นางสาวเนตรดาวแพรศรีนวล และนายพงศกรเพ็งเจริญรัตน์ได้รับเลือกเป็นเยาวชนตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมโครงการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม Youth Culture Media Creator และนางสาวมนัสนันเทียนสิริ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมโครงการค่ายครอบครัวคุณธรรมนำสังคมเป็นสุข ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลและเกียรติยศของโรงเรียน จากการดำเนินงานกลุ่มบริหารวิชาการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติคือ โล่เชิดชูเกียรติ โรงเรียนที่มีผลงานดีเด่น ภายใต้โครงการพัฒนาศูนย์ยกระดับคุณภาพชุมชนและการศึกษา รางวัล สถานศึกษาระดับยอดเยี่ยม การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะผู้เรียน ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา รางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดีเด่น และรางวัลระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และขับเคลื่อนงานห้องสมุดโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป นายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้นายเกรียงศักดิ์ฤทธิ์คง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานกลุ่มบริหารทั่วไป โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม เป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างประหยัด ปลอดภัย และมีการตรวจสอบการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ กิจกรรมส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และชุมชน กลุ่มบริหารทั่วไปได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์กับชุมชน และความรักในสถาบันหลักของชาติอย่างต่อเนื่อง อาทิ จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ร่วมงานบุญประเพณีออกพรรษา ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ณ วัดวรนาถบรรพต พระอารามหลวง เข้าร่วมพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ และจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี งานอนามัยโรงเรียนและความปลอดภัย งานอนามัยโรงเรียนร่วมกับหน่วยงานภายนอก ให้บริการตรวจสุขภาพประจำปี แก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากร และให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนแกนนำอย.น้อย เข้าร่วมการอบรมนักสื่อสารสุขภาวะ และออกสำรวจ ตรวจสอบคุณภาพของน้ำดื่ม ทั่วบริเวณโรงเรียน ร่วมกับคลินิกวัยใส โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จัดกิจกรรม ก้าวย่างอย่างเข้าใจ เรียนรู้เรื่องเพศ และร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ แปด จัดกิจกรรม รับบริจาคโลหิต รวมทั้งเข้าร่วมโครงการตรวจสอบเฝ้าระวังการใช้น้ำมันในการทอดอาหาร กิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัยและจิตสาธารณะ มีการจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดำเนินโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลและเกียรติยศของโรงเรียน จากการดำเนินงานกลุ่มบริหารทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันน่าภาคภูมิใจคือ ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ห้า ปีซ้อน กลุ่มบริหารงบประมาณ นายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้นางสาวรจเล่เกตสำโรง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานกลุ่มบริหารงบประมาณ โดยได้ดำเนินการประชุมผ่อนผัน และยกเว้นการเก็บเงินบำรุงการศึกษา ให้กับนักเรียนผู้ยื่นคำขอที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ และเป็นเจ้าภาพดำเนินงานจัดทำหนังสือรายงานผลการดำเนินงาน และประสานงานเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นวมินทราชูทิศ รวมทั้งดำเนินงานขอรับการบริจาคเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีเดินทางด้วยรถบัสของนักเรียนชั้นม สี่ และม หก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางไปทัศนศึกษา และงานธนาคารโรงเรียน ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม จี เอส บี Youth Sport Festival สองพันยี่สิบห้า มหกรรมกีฬาธนาคารโรงเรียน ธนาคารออมสิน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลและความภาคภูมิใจของบุคลากร จากการดำเนินงานกลุ่มบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ คือ นายพงเทพเจริญไทยผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น และนางอาทีวรใจการุณ ได้รับรางวัลกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น กลุ่มบริหารงานบุคคล นายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้ นายจาตุพัฒน์ยอดประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานกลุ่มบริหารงานบุคคล ซึ่งได้ร่วมมือกับงานฝ่ายต่างๆ จัดโครงการและกิจกรรมดังต่อไปนี้ การส่งเสริมขวัญและกำลังใจบุคลากร โรงเรียนได้จัดกิจกรรม มุทิตากสินานุสรณ์ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ ท่าน และดำเนินการต้อนรับ พร้อมนิเทศครูและบุคลากรใหม่ ที่มาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมสู่ร่มเกล้านวมินทร์เพื่อต้อนรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างอบอุ่น จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที และจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงนโยบาย แนวทางการจัดการศึกษา และระดมทรัพยากร กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และการต่อต้านยาเสพติด คณะผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้ร่วมกิจกรรมปฏิญาณตนต่อต้านยาเสพติด และออกกำลังกาย เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก พร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการสัมมนาผู้นำสภานักเรียน ครั้งที่ ยี่สิบสาม และการแข่งขันฟุตบอลปัญจมิตรนวมินทร์คัพ ครั้งที่ สาม คณะกรรมการสภานักเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย และจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก รางวัลและความภาคภูมิใจของบุคลากร จากการดำเนินงานกลุ่มบริหารงานบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลอันทรงเกียรติคือ รองผู้อำนวยการโรงเรียน สาม ท่าน ได้แก่ นางสาวรุ้งการเอมบัว นายเกรียงศักดิ์ฤทธิ์คง และนายจาตุพัฒน์ยอดประเสริฐ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น นายพงเทพเจริญไทย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เข้ารับมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และล่าสุด นายพงเทพเจริญไทย ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลดีเด่น ผู้สร้างคุณูปการ ต่อคณะมนุษยศาสตร์ ในวาระครบรอบ สามสิบห้า ปี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จากทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในการติดตามดูแลนักเรียน ทางด้านการเรียนและความประพฤติ ร่วมกับฝ่ายบริหารและคณะครู ในการดูแลนักเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ด้วยความร่วมมือและมุ่งมั่นตั้งใจของทุกฝ่าย ส่งผลให้ลูกนวมินทร์ทุกคนมีความสง่างาม สมกับนามนวมินทร์อย่างแท้จริง